นาเด่นเด้แม่และอีบ้านสนผ่านสนผ่านหาไม่ใจดีก็สำคัญแม่นบุญดีบุญนี้ก็ตัวสงอันหาน้ำหอมหัวทรงประสงค์พุทธปฏิมาฐานและสุการคนเต้าคนเท่าจะเฮาถือเป็นใหญ่เดินหกบุญบังไฟจะถวายพุทธละองค์เจ้าผู้เทศ อาลาเรคนเจ้าไทยแม่ทุกวันมาเล่นมวนาเรียพี่น้ำหอมหดทรงอ้าวหดทรงพุทธปฏิมาฐาน สักไว้ต้องไปเด้อเรือใจเรือใจหดทรงพุทธรูปเดือนเจ็ดกระจุเทียนจุตูปูจากระเทพารักเจ้ารักเจ้าพญาเจ้าเราทำไปบองสวงเด้อแม่ละทุกกรรมทุกกรรมเหตาป่วยโดละอันในฝนตกตั้งตามฤดูกาลเรื่องการเนื้อวันป่วยห้อยขาผู้แหกหน้าผู้พญาแหกเขาแหกเขาละเอาเพิ่มคุ้มพวงเกือบสิบหัวสู่บ้านสู่บ้านกะทิทางดอนแท้หอเดินแปรประสงค์ทุกองค์ทางองค์ทางกะทิบาอาจารย์บาอาจารย์คุณตาที่ใดคนเฮาไทยทั้งสร้างบุญกะทิขึ้นทั่วเกือบสิบหัวสู่บ้านสู่บ้านกะทิต่างโดนด้านเดือน11ต้องบูชานางน้ำนางน้ำกระบูชาพญานาคภูมิเด็ดเตต่างสิทธาเราตะกุมพุทธเก้าไว้เอตาคุณใหญ่สูงสุดเข้าต้องไปบูชาคือกระโดดตามตอก22ฟังแล้วฟังแล้วก็จะก่อนไว้ก็ก่อนลาไว้ก่อนไว้ก่อนโอเดอนอเป็นมาทองยาเบิ่งก่อนยาเบิ่งก่อนล้างมันมน ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอย เราบางวาลาเขาคอยตาวันร้อนจะรำเขาพระสุเมลนักน้อยเคียงด้วยยามเย็นลาทองฟ้าเป็นมองเห็นเช่นสีตรา ตาลอยคอยแค่ดูแต่แค่แสง หรือไปลงไหลพบสาวไปในสยามบนน้อยต้องคอยทุกชั่วโมงยามฟ้าเสกราเบอร์เราเก็บเพียงใจอดรอ ตาคอยไปสีลอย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 คอยพอแต่ดีสิดีใส่น้องเสือเขาบ่นอเสือมารอก็ไปสีกันตกใจบังเอิญว่าไม่ใช่มา จะเดินหรือว่าจะนั่งจะเดินหรือว่าจะนั่งเมื่อพี่สั่งมาสะกิดหัวใจนี่นอแกถึงคนเป็นเมื่ออยากเห็นใจหาก็ ในวันแล้วยังไม่คลายไปสลายก็นำยังอ่อนผลสัมพันธ์สู่การจากเปียเปียใส่กับเปียเมเสาหลังก็ละเบอเกี่ยวพวกมีตามเกียร์จากน้ำแนะนำหัวใจว่าจะถึงเธอเขาคนเราต้องดูทุกอย่างคนเราต้องดูทุกอย่างความทรมานนี่คือการรอคอยพี่จากน้องไปถึงไกลตรองสนอยคิดบางและกูหลังคอยใจดวงน้อยแทบขาดรอ สุดยอดพ่อ ถ้าหากจะคิดนอกใจจะรักษาหัวใจ ใจสังอ่อนจริงละคนนะ พอเพื่อเรายามนอนมาหูอาวรถึงเราไปเผาสวน ห่วงระบังนะเอ้าคนคอยอยู่ไหน ห่วงเขาบ้างอย่าคิดคำลวงคนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วงรักละโอยสวงก็ดูเขายำอยู่เป็นเพแพ้เดินคอยถ่าคำสัญญายังความเก่าก็ดูทำเก่าก็น้องน้ำว่าอายตาสายน้องบ่แลแท้คนหนึ่ง24 ชั่วโมงตัวตกตะสวยยังตัวมือเห็นไผบอกเธอ ได้เห็นใจ จัดได้แล้วเด้อพ่อเด้อขอมาคนหลังยังคอย นี่แหละเพิ่นว่ากันสร้างน้ำกระทำบุญแก้ฮี12ของ14อีต้องแก่นเขตบ้านของเมืองเพิ่นว่าหวานเฮกะวังป่าบ้านแหกะวังป่าเฮ็ดหน้ากะวังเขาเฮามานั่งเอาพวกเรามีคติน้ำแน่ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นได้จำไปใส่เอาไปใส่ต่อกันเกิดเป็นคนไทยนั้นก็ถือเฮียถือข้องเพิ่นว่าเฮีย12คือหยังได้ฟังไปแล้วอ้าวอันอวยหาหมองลงสักก่อนเฮาบัดเนี่ย น้องเอลาชื่อพัชราน้องเอลาหรือพัชราเราเป็นหมอลำมาทั่วถิ่นอีสานน้องไปลองหมอลำไม่นานน้องไปลองหมอลำไม่นานละเกรต้องการขอเชิญติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดคนดีจังหวัดร้อยเอ็ดคนดี ขอจะลาลาจ้าคนดีขอจะลาลาจ้าคนดีเราหมอลำคนนี้ยังโสดยังสาวยังว่างกับสี่ห้องหัวใจยังว่างกับสี่ห้องหัวใจยังไม่มีใครจับจองนะพี่รับรองไม่มีสิ่งใดมาปนรับรองไม่มีสิ่งใดมา ปนเลย ขอพอและแทนแสงบางบนขอพอและแทนแสงบางบนจงช่วยมาโดนให้เราสุขสุขใจละได้น้องตรงอ้าวสุขใจอย่าได้ตรงตรงให้มีสุขสมอย่ามีรักให้มีสุขสมอย่ามีรัก พัชราบก็เป็นนอพวังนั้นคอยให้คิดให้คนโปกราทบก็ต้องนอนปวดร้าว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 ให้ชาวบ้านแม่นเขาก็ละกันเออสลาบาสวเน่ เออสลาบาสวเน่วาสนาน้องสันจุดจุวาสนากระองสันจุดจุดโคกลบาทุกทางแต่แท้แต่ถ้าโอ้แท้แท้แต่เด้ผู้บ่าวบ่เล่นโดนบ่ได้นอนที่โตละนอนผู้เดียวนาที่ตกลงนอนผู้เดียวนาเดียวนาเดินผู้เดียวนา อ้าว อันนี้เว้าเรื่องบุญเนาะแม่เนาะ สวดๆ ให้เจ้าของแน่ อันนี้เพิ่นเว้าเรื่องการสร้างน้ำการทำบุญเนาะพี่เนาะ ว่าจังใดขอเพลงมา เดี๋ยวติดค้างกันไว้ซะก่อน
สอยสอย นกขี้ถี่กะสี่ตั้งห้าตั้ง เพิ่นว่าฮ้างสามผัวกะหลมหัวงัวน้อย จังซี่ก็ว่าสอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เพิ่นว่าเฒ่าบ้านเพิ่นกะต่างเฒ่าบ้านโต เฒ่าบ้านโตกะต่างเฒ่าบ้านเพิ่น แม่นอยู่ดอกว่ามันคนละบ้าน
แต่ว่าบ้านตุข่อยว่าสอยสอย พี่น้องฟังสอย เพิ่นว่าเฒ่าบ้านเพิ่นกะต่างเฒ่าบ้านโต เฒ่าบ้านโตกะต่างเฒ่าบ้านเพิ่น เจ้าว่าว่าหันมันคนละบ้าน มันกะแม่นความเจ้าอยู่ แต่ว่าตุข่อยว่าจังซี่เด้ เฒ่าบ้านโตนี่คิดอยากป๋าผัวเขาหนีไปเอาผัวใหม่ อยากได้ผัวของใหญ่ อีแม่เอ้ย บ่ได้สำเร็จสิ พ่ออยากหอบผ้าหนีมื้อละเก้าเหล่า 10 เหล่า อีแม่เอ้ย เอาบักใดก็พอปานเก่า มันเป็นนำศีล อันนี้ก็ว่าสอย สวดสวดจักบาท ผู้อยากฟังเพลงนี่ เดี๋ยวสิจัดให้อยู่ ฟังลำกันจักหน่อยสักก่อน โอ้ยเนาะ จะมาลำบากใจเด้อแม่ โอ้ หลานสิเลิกเรียนก่อนบ่ เอามากันหมอแคนเฝ้าลำเฮาบัดทีนี้มา เอา บอกว่าจะจีจุยกันไปหลายวรรคหลายตอนแล้ว เพิ่นว่าสรุปแล้วก็คือคนนั่นล่ะ คนเฮานี่หาหม่องพอดีบ่ได้ เป็นหยังว่าจังซั่นว่าติ ได้หนึ่งแล้วพะอยากได้สอง ได้สองแล้วพะอยากได้สาม ได้ไปแล้วพัดว่าเมียกูบ่งาม บัดอยากหาผัวตื้อ อย่าเป่าตีกันต่อเนาะ ขอบคุณคุณพี่นะคะ หางเครื่องว่าให้เตย เบิดนั่นให้น้องผู้เดียวจะเปียงล่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพี่ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่บ่พี่ เอามานักดนตรีลำออกมารวยๆ นะ คือแมงเม่าต่อดากกันมานี่มา ค่ะ ขอบคุณค่ะ